สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้หรือว่าตรงก็ได้นะคะ ฟังเอาม่วน ฟังเอาความบันเทิงดีที่สุด และอย่าอินหลายนะคะ อย่าทึกทักว่าเป็นของเจ้าของนะคะ ฟังหูไว้หูนะจ๊ะ แนวเดียวและแนวเดียว ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตเท่านั้น ถ้าอยากให้ตรงเป็นโชคชะตาของคุณนะจ๊ะ ตรงนี้เฮ็ดเพื่อความบันเทิง เราก็เว้าตามไพ่นะจ๊ะ อย่าทึกทัก อย่าคิด อย่าเคิมหลายประมาณนั้นนะจ๊ะ ม่วน เอาแค่ม่วนพอจ้ะนะ และถ้าผู้ใดสนใจโปรซื้อของแถมดูดวง บ่ว่าสิเป็นหินนะคะ บ่ว่าสิเป็นปี่เซียะ หินต่างๆ หินแก้ชงนะคะ แล้วเฮามีหลากหลายหินเลยจ้ะนะ มีกำไลพญานาคเบี้ยแก้นำนะจ๊ะ และเราก็มีนะคะ ธัญพืชอบแห้งนะจ๊ะ เพื่อคนใดฮักสุขภาพนะคะ ผู้ใดสนใจแบบใดก็ทักมาแล้วกันนะคะ เฮามีของ มีโปรซื้อของแถมดูดวงนะคะ หรือจะดูดวงอย่างเดียวก็ได้จ้ะ เริ่มต้นที่ 59 บาทนะจ๊ะ เอาเป็นอันว่านะคะ ขอบคุณหลายๆ กับคนที่กดติดตามคนใหม่นะจ๊ะ ทั้งเก่านะจ๊ะ ที่มักสไตล์การอ่านไพ่แม่หมออาจจะป่วงนะคะ มื้อใดกินยาละเขย่าขวด หรือบ่ได้เขย่าขวดก็ว่ากันไปนะจ๊ะ เอาเข้าเรื่องกันเลยล่ะนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮาสิให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อนะคะ คนที่เคยเดินออกจากคุณหรือหันหลังออกจากชีวิตคุณไปแล้ว แต่ไปไม่รอดนะจ๊ะ เขาเป็นไผหนอนะคะ เรามาเบิ่งกันนะคะ พลังงานของคุณก่อนนะคะ เป็นหยังเขาคือไปบ่รอดว่าซั่นนะจ๊ะ แสดงว่าคุณต้องมีพลังดึงดูดนะจ๊ะ หรือหาเงินเก่งนะคะ <laughs> หรือหยังก็ว่ากันไป เอามาเข้ามาให้ไพ่ทำนายทายทักกันได้เลยเนาะนะคะ วงเล็บนะจ๊ะ อย่าอินหลายนะจ๊ะ แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา ไพ่ใบแรกขึ้นมา ว้าว ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็น Queen of Pentacles นะคะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนที่หัวการค้านะจ๊ะ ลักชัวรี่เลิศหรูดูแพงนะคะ ซื้อของใส่ mix and match แมทกับตัวเจ้าของนะคะ จับอิหยังใส่กับเจ้าของนี่ต้องเข้ากับเจ้าของได้ดี ดูลุคมีตังค์อะ จริงๆ เราบ่ได้ใส่ของแพงมากมายดอกนะคะ แต่กะสิใส่ของให้เข้ากับเจ้าของอะ บอกง่ายๆ คุณสิเป็นหุ่นลักษณะแบบใดก็อย่า แต่ใส่แล้วแมทกับตัวเจ้าของ แมทกับคนว่าเบิ่ง คนเห็นแล้วว่ามีตังค์ประมาณนั้นนะจ๊ะ จริงๆ เสื้อผ้าก็บ่ได้แพงดอก อาจจะดูราคาถูก แต่คนเห็นก็สิหมายความว่า อุ้ย ดูมีตังค์ ดูแพง ดูเลอค่า ประมาณนั้นนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นเรามาไปต่อกันเลยจ้ะ ไพ่ใบที่สองเป็นจังใดเนาะ ว้าว The Magician คุณเป็นคนเกิดวันพุธไหมจ๊ะ Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเนาะนะคะ แล้วก็ต่อด้วยนะคะ The Magician ธาตุดินThe Magician เป็นคนที่เก่งนะ ฉลาดทันคน เอาเว้าง่ายๆ สิหลอก The Magician นี่ยากนะ มี Sixth Sense แรงเก่งเฉพาะด้านนะคะ หลอกบ่ได้เลยจ้ะ เว้นแต่สิยอมให้หลอก The Magician สิยอมให้หลอกต่อเมื่อตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ อย่าบ่อย <laughs> ประมาณนั้น The Magician เป็นคนที่รู้ทันคน รู้ทันเกม รู้ทันหมดทุกอย่าง แต่จะยอมเฉพาะรักเท่านั้นนะคะ บอกง่ายๆ รักเท่านั้นฉันถึงยอม ประมาณนั้นนะ The Magician คนเกิดวันพุธได้นะคะ เก่งทุกด้าน เก่งเฉพาะทาง เก่ง บอกง่ายๆ ถ้าคุณอยากสิเรียนสายใดได้หมด เรียนนอกกรอบ เรียนมาอีกอย่างหนึ่ง เรียนอีกอย่างหนึ่ง ประสบผลสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง แต่ได้ทุกสายงานเว้นแต่สิสนใจอยากเรียนรู้นะจ๊ะ มาต่อค่ะ อยากรู้นะจ๊ะ Three of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนที่หัวการค้านะ ทำธุรกิจได้เงินเรื่อยๆ บ่มีคำว่าบ่ได้ คนอื่นเฮ็ดบ่ได้ แต่คุณเฮ็ดได้ คุณเฮ็ดได้ตลอด เข้ามาในกระเป๋าตลอด เข้ามาเรื่อยๆ แล้วใครก็ คุณเฮ็ดงานประสานงานเด่นนะ คนหมู่มากเด่นนะคะ ค้าขายดีนะ เพราะฉะนั้นเราใช้เทคนิคที่ตัวเองมีให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ สื่อสารประสานงาน เฮ็ดงานได้เงินดีจ้ะ ว้าว ไปต่อค่ะ อยากรู้ The Temperance ราศีธนูนะคะ คุณเป็นคนที่ตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมคะ balance ตัวเอง balance ชีวิตเจ้าของ อยู่ในช่วงตอนต้องเปลี่ยนแปลงอะ เปลี่ยนแล้วดีนะ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนรถใหม่ บ้านใหม่ ออฟฟิศใหม่ เปลี่ยนสีผมใหม่ เปลี่ยนเตียงใหม่ เปลี่ยนห้องครัวใหม่ เปลี่ยนบุคลิกใหม่ เฮ็ดสวยได้ก็ดีนะจ๊ะ ขึ้นอยู่ที่ช่วงเปลี่ยนแล้วดีนะ อยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขแล้วดี จะอยู่ในจุดที่ดีขึ้น จะอยู่ในจุดที่พัฒนาขึ้น จะอยู่ในจุดที่พัฒนาไปสู่อีกสูงขึ้นน่ะ เติบโตขึ้น เจริญขึ้น ได้หมดนะจ๊ะ ว้าว บ่ธรรมดานะเนี่ย พลังงานดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ชีวิตกำลังดีอะ ชีวิตกำลังรุ่งเรือง ชีวิตกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบไปอีกระดับหนึ่ง ไปอีกขั้นหนึ่ง เกินคาดนะคะ ประมาณนั้นเนาะ มา อยากรู้นะคะ เป็นยังไงต่อพลังงานของคุณนะคะ แม่หมอก็อยากรู้กันล่ะ ว้าว Knight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนใจเย็น ช้าแต่มั่นคงนะ บ่ว่าคุณสิเฮ็ดอีหยังนะคะ ว่า ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ ไม่ว่าคุณสิเฮ็ดอีหยังกะยา คุณบ่เร่งรีบเร่งรัด ทุกอย่างต้องตอบโจทย์ ทุกอย่างต้องเห็นผล ทุกอย่างต้องได้กำไร ทุกอย่างต้องมีเบิ่งแล้วคู่ควรกับการที่สิลงทุน ยิ่งความรักแฮ่งบ่เร่งรีบ ช้าแต่มั่นคง ชัวร์ ต้องชัดเจน ทุกเรื่องค่ะ คุณเป็นคนตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ต้องดูแล้วว่าลงทุนแล้วบ่ขาดทุน ลงทุนแล้ว ช้าหน่อยแต่มั่นคงอ่ะบ่เร่งรีบเร่งรัดกับสถานการณ์ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงิน ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เฮ็ดให้การเงินคุณร่อยหรอบ่ว่าในความสัมพันธ์บ่ว่าในธุรกิจใดๆนะโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะคุณยิ่งเป็นคนดูลึกแล้วลึกอีกช้าๆแต่ชัวร์ประมาณนั้นนะคะว้าวบ่ธรรมดา พลังงานของคุณตอนเนี้ย เอาอะไรมาแลกก็บ่ยอมเงิน <laughs> ความรักฉันก็แทบสิบ่สน เงินเท่านั้นที่ฉันต้องการก็ได้นะเห็นไหมเงินเท่านั้นที่ฉันต้องการ ผู้ใดเป็นแบบนี้ยกมือขึ้นนะคะบ่แปลกเลยค่ะ พลังงานของคุณตัวเนี้ยก้าวไปสู่ในระดับที่สูงขึ้นเนาะความมั่นคงมาเต็มเลย คุณอาจจะก้าวไปสู่จุดที่อีกระดับหนึ่งก็ได้รวยกว่านี้ก็ได้ อยากก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งเดินทางแล้วได้ตังค์ก็ได้เนี่ย คุณชอบเดินทาง หรือเจรจาต่อรองแล้วได้ตังค์ตลอดนะคะ คุณเดินทางเจรจาต่อรองแล้วได้ตังค์ตลอดก็ได้นะดวงของคุณนะ มาขอต่อค่ะ พลังงานของคุณ perfect นะจ๊ะ หยิบจับทำธุรกิจอะไรก็รุ่งเรืองเฮ็ดหยังกะปังเฮ็ดหยังกะได้ตังค์นะผู้ใดบ่อยากได้คนแบบนี้แกเสียดายแทนนะ <laughs> ฉลาดเป็นเลิศนะจ๊ะ มาบัดทีนี้มาเบิ่งพลังงานคนที่ไปไหนจากคุณบ่รอดนะคะ คนที่หันหลังให้คุณ คนที่เดินออกจากชีวิตคุณ คนที่เทคุณ คนที่เฮ็ดให้คุณเสียใจได้หมดเอาทุกกรณีเลยค่ะ ที่เทคุณที่ทำให้คุณเสียใจ หรือให้คุณเป็นตัวเลือกหรืออะไรใดๆว่าง่ายๆนะคะ ที่เขาไม่เห็นค่าคุณนั่นแหละหันหลังให้ก็ได้หมดนะจ๊ะ เป็นคนลักษณะ King of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโอ้โห สุดยอด Energy ผู้นำมาเต็มเลยจ้า Energy ยิงทรนง องอาจ เบิ่งที่ละขนาดสิงโตนะ ยังสยบได้นะคะ พลังงานโห สุดยอดดุดัน take action บ่เป็น ต้องให้คน take action เข้าหา ประมาณนั้นนะถือว่าต้องถ้ามีคู่กรณีถ้าเป็นแฟนมีแฟนนะคะ คู่แฟนก็ต้องเข้าหานะคนแบบเนี้ย ต้องได้ผู้หญิงอ่อนหวานนุ่มนวลถึงจะเหมาะ ถ้าคนแบบนี้ต้องได้พลังงานของ Queen of Cup เราสิเอาเข้ากันได้ดี เพราะว่า Queen of Cup เนี่ยจะเป็นแบบพี่ขาได้นะคะพี่ได้จ้าได้หมดค่ะ แต่ Queen of Pentacle จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมาก ไม่พูดเยอะอะไรก็ได้ แต่อย่างเงี้ยต้องอ่อนต้องน้อมต้องได้นะพลังงานนะคะ เห็นแล้วอันดับแรกนะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นเวอร์ชันนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่แล้วไงอาจจะใช่แต่ก่อนคุณอาจจะยอมแต่ตอนนี้คุณไม่ยอมก็เลยเป็นเวอร์ชันนี้ก็ได้ เพราะว่าแม่หมอเชื่อว่าคนเราถ้ารักแฟนอันดับแรกเริ่มต้นต้องหวานทุกคนนะ แต่พอว่าบทวันหนึ่งเขาทำให้เสียใจก็เลยลุกขึ้นมาเป็น Queen of Pentacle ก็ได้นะ ได้หมดนะจ๊ะมาต้องมีที่มาที่ไปนะจ๊ะต่อค่ะ Seven of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เป็นคนที่รอความมั่นคงเหมือนกันนะ เป็นคนที่ไม่เร่งรีบกับความสัมพันธ์ เป็นคนที่โฟกัสเรื่องความมั่นคง หรือตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินรอให้การเงินเติบโต รอให้การเงินที่ดีขึ้น หรือเขาไปเพราะการเงินก็ได้ หรือเขามีปัญหาเรื่องการเงินก็ได้ แต่ถามว่าเรื่องการเงินนะเขาด้อยกว่าคุณนะ ถ้าเรื่องการเงินเขาด้อยกว่าคุณนะ แต่นะคะเขาก็เป็นคนที่ไม่เร่งรีบ หรือเขารอดูสภาวะ รอดูความชัดเจน รอดูว่าคุณจะให้อภัยไหม หรือรอดูว่าเขาไม่เท่ากันกับคุณก็ได้นะ ขอดูต่ออีกหนึ่งใบนะคะ อ่ะต่อค่ะนะไพ่ขึ้นมาจริงๆแล้วแม่หมอว่าเขาน่าจะมีใครในความสัมพันธ์ หรือนะคะเขามีครอบครัวแล้วก็เป็นไปได้นะ ที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือเขารอดูว่าคุณจะให้โอกาสเขาเป็นครอบครัวไหมได้หมดนะคะ แต่กว่าเขาจะมาชัดเจนตรงนี้เขาต้องไปทางอื่นมาแล้ว ทางอื่นไม่ให้โอกาสเขา แล้วเขาก็เลยย้อนกลับมาเขาอาจจะหลงทางไปพักหนึ่งนะคะ หลงทางไปพักหนึ่งเดินกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งว่าสันอยากพูดอยากคุยอยากเจรจาอยากได้คุณกลับไปเป็นครอบครัวไปใส่บรอดเพราะคุณเคยคิดว่าคุณน่าจะเป็นครอบครัวอบอุ่น ให้เขาได้มากกว่าคนอื่น ประมาณนั้นนะจ๊ะประมาณนั้นมาเบิ่งต่ออยากรู้และอยากรู้เป็นยังไงต่อ เพราะความแตกต่าง เพราะความตรงกันข้าม นิสัยใจคอวัฒนธรรมได้หมดราศีพฤษภเป็นคนใจดีนะ แต่อาจมีอะไรแตกต่าง อาจจะอยากได้แม่บ้านแม่ศรีเรือน หรืออาจจะอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่ยอมชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ก็ได้นะ แต่เขาอยากได้คุณเป็นครอบครัวอยู่นะ แต่เหตุผลใดเรายังไม่เว้าถึงว่าเกิดยังขึ้นนะคะ มีข้อแตกต่างกับเธอสิ้นเชิงแน่นอน แต่เขา plan อยากจะมีครอบครัวคุณแต่นะคะ เพราะอะไรมาดูต่อนะ ดูซิความรักสองเรานะคะ ไม่เท่ากัน เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจก็ได้ เพราะไพ่ขึ้นคุณตอนนี้ไปโฟกัสเรื่องการเงิน ส่วนตัวเขาตอนนี้มีความรู้สึกว่าคุณไม่แคร์คุณไม่ใส่ใจ คุณไม่โหยหา คุณไม่ให้ค่าเขาอีกต่อไป ประมาณนั้นนะจ๊ะ มีความรู้สึกว่าคุณไม่แคร์อีกต่อไปนะคะบ่ make sense นะคะ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่นะไพ่ขึ้นเสียใจกับความรักที่คุณหันหลังให้เสียใจกับความรักที่คุณไม่แคร์อีกต่อไป มีความรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยมันดูเหนื่อย มันดูยาก มันดูกับการที่มันไม่สมหวังอะต้องมีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่แน่นอน มาเบิ่งต่อนะคะ ในเมื่อความสัมพันธ์ของคุณ คุณมีความรู้สึกก้าวเติบโตในการงาน แต่เขามีความรู้สึกเสียใจกับความรัก มาดูซิเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์อยากรู้นะคะ แต่นะคะ แม่หมอคิดว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ แสดงว่าต้องมีใครทำอะไรผิดพลาด เพราะคุณตอนนี้ไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงอย่างเดียวเลยบ่ให้ค่าเรื่องความรักเลยนะจ๊ะ มาต่อค่ะ ไพ่ขึ้นว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาแต่ใจ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากโฟกัสอีกฝ่ายหนึ่งชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ประมาณนั้นนะคะ อยากให้อยู่ในสภาวะความต้องการของตัวเอง แต่อีกฝ่ายหนึ่งเสน่ห์แรงอีกฝ่ายหนึ่ง <laughs> ดูดีมีเสน่ห์เร่าร้อนนะคะ ประมาณนั้นนะคะมาขอเบิ่งต่อนะเกิดอะไรขึ้นต่อไพ่โชคชะตาเกิดขึ้นเพราะอะไรขอดูหน่อยซิไพ่ขึ้น มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณสองคนไปต่อไม่ได้เพราะหนึ่งสภาวะทำให้การเสียใจทำให้การเข้าใจผิดเฮ็ดอยู่ดีๆก็ออกจากชีวิตคุณโดยบ่ได้บอก ไปแบบบ่ได้เว้า ไปแบบบ่ได้ว่าหยังอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบประมาณนั้นนะคะ แต่นะอีกคนนึงก็ทำให้งงว่าเกิดหยังขึ้นบ่รู้เรื่องบ่รู้ราวเลยบ่บอกบ่กล่าวบ่แค่บ่เว้าหยังเลย หรืออยู่ดีๆก็ดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ก็บ่บอก แต่ก็บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ประมาณนั้นนะคะ มีคนอื่นก็บ่บอกประมาณนั้นนะ แต่ขอระยะห่างนิดนึง ขอให้ฉันไปสงบสติอารมณ์นิดนึง ขอให้ฉันอยู่คนเดียวนิดนึง ขอให้ฉันไปใช้ชีวิตสดๆนิดนึง ขอให้ฉันไปใช้ชีวิตแบบไม่มีเธอนิดนึง ประมาณนั้นนะ ขอหายไปสักเดือนนึง ขอหายไปสักปีนึงค่อยกลับมาใหม่ได้บ่ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้น คุณก็บอกว่าไปโลดจ่าว่าเป็นหยังนะคะ ฉันสวยหล่อเลือกได้ตอนนี้ เชิญตามสบายเลยว่าสั้นนะคะโอ้สุดยอดนะ คุณก็ใจใจนะ มาขอเบิ่งต่อในเมื่อกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ The Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสได้เนาะนะคะ คุณมาเจอกันด้วยโชคชะตา และสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะหนึ่งไม่เข้าใจกันสองวัฒนธรรมสามอีกคนหนึ่งเจ้าชู้ อีกคนหนึ่งไม่ชอบอีกคนหนึ่งชอบเจ้าชู้อยากไปเรื่อยๆยังอยากชิมไปเรื่อยๆอยากมีไปเรื่อยๆอยากใช้ชีวิตซิ่วๆสบายๆแต่ก็กลัวจะหลุดมือประมาณนั้นนะจ๊ะ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างอยู่นิ่งๆบ่เฮ็ดหยังเลยจ้ะมาดูต่อนะเฮ็ดหยังก็บ่ได้แม่นบ่เพราะเจ้าของผิดแม่นไหมอ่ะมาบาดที่นี่ คุณก็ไปอยู่ในโซนของคุณเลยนะเลือกที่จะอยู่สันโดษโสดแล้วมีตังโสดแล้วมั่งคั่งโสดแล้วรวยนะคะ หรือคุณเป็นราศีกุมไหมตอนนี้ดวงของคุณกำลังเป็นดวงขาขึ้นนะ ไม่มีคู่ ไม่มีคู่ดวงคุณดีดีไม่มีคู่ดวงคุณมีตังค์ไม่มีคู่ดวงคุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะถ้าได้คู่นะชีวิตคุณไม่ดี ถ้าอยู่โสดแล้วมีตังค์นะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้มาเจอคลิปสังเกตได้เด้อถ้าคุณมีคู่ ชีวิตคุณไม่ค่อยมีตังค์นะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ไม่มีคู่การเงินไหลมาเทมาจ้ะนะเป็นของที่ได้อย่างเสียอย่าง เคยถามเจ้าของว่าคือบ่ได้ทุกอย่างแม่นบ่มาดูต่อซิจะได้ทุกอย่างไหมเพราะไพ่ขึ้น The Star ราศีกุมคุณอาจจะอยู่คนเดียวนะ ตอนเนี้ยเลือกที่จะอยู่คนเดียวอยู่แล้วมีตังค์อยู่แล้วเงินไหลมาเทมาอยู่แล้วเป็นดวงดาวอยู่แล้วชีวิตราบรื่นว่าสั่นนะคะอุ้ยคักเนาะมาขอดูหน่อยแซะและท้ายที่สุดแนวโน้มไอ้คนที่ไปแล้วไปเลยเนี่ย อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบเนี่ยสิเฮ็ดจังใดต่อในความสัมพันธ์มาเบิ่งเนี่ย แม่หมอก็อยากรู้คือกันล่ะ Oh my god คุณก็บอกว่าฉันไม่ทำอะไรแล้วจ้า ฉันนั่งเป็น The Empress นะคะ The Empress ไม่ไล่ล่า ไม่วิ่งตาม อยู่นิ่งๆ นะคะ เลอค่า มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เฮ็ดนำบัตรไว้เลยจ้ะ แจกไว้เลยนำบัตรที่ 1 2 3 3 1 2 3 4 5 นะคะ ผู้ใดมีเวอร์ชันนี้นะ ขอคุยไปทีละคน คนเดือนหนึ่งหนึ่งคน <laughs> คนนี้บ่ผ่านก็ตัดออกนะจ๊ะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ได้นะคะ ได้นะคะ มาต่อค่ะนะ The Empress เกิดวันศุกร์ได้ คุณมีความพร้อม งานก็มี เงินก็มี ชีวิตก็ดีดี แต่ The Empress จะรวยหรือจนบ่ได้วัดค่าตรงนั้นนะ อยู่ที่ใจ มีบ้าน มีรถ มีกิน มีใช้ มีเงิน มีเก็บ จบค่ะ The Empress บ่ได้แบบ โอ้โห ต้องบ้านหลัง 10 ล้าน บ่แม่นจั่งซั้นเด้อ The Empress ทำอะไรที่มีความสุขมาเป็นอันดับหนึ่ง อยู่ที่ใจประมาณนั้นนะคะ แต่คุณมีพร้อมทุกอย่างแน่นอน ว่าซั่น ต่อค่ะ เบิ่งซิเขาเสียจั่งใดอีก อุ้ย เกิดการเสียดายสิคะ อยากเตาะค่ะ อยากเตาะค่ะ อยากเตาะ The Empress ว่าซั่น อุ้ย คักนะ คุณนี่แซ่บไม่ใช่เล่นนะคะ มีความพร้อม มีความเก่ง มีความเลอค่า คุณคุยกับคนถิ่นแดนไกล คนเกิดวันเสาร์ไหมคะ คุณคุยกับคนที่ฉลาด คุณคุยกับคนที่มีความรู้สึกว่าพราวเสน่ห์นะคะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ ฮู้ คักเนาะ แต่ละคนเข้ามาเนาะ มาขอไปต่อจ้ะ อยากเป็นจั่งใดอีกนะคะ เห็นบ่นะคะ ไพ่ขึ้นบ่แปลกดอกค่ะ ไพ่ขึ้นมารักสามเศร้าเราสามคน เพราะเขาเป็นคนชอบเตาะ ชอบแตะ ชอบไปเรื่อย ชอบเด็กๆ ชอบอ้อๆ ชอบแอะแอะ ชอบไปเรื่อยกับคนที่มีความเร่าร้อนเซ็กซี่ก็ว่ากันไปนะจ๊ะ แต่คุณคือสิบ่มีเวลาไปไล่ล่าเนาะ เอาลมผู้ใดเสียหยังกันแล้วแต่เธอเลย เสียเวลาทำมาหากินฉันนะคะ บ่ใส่ก็ตัดออกก็แค่นั้นนะจ๊ะ มาขอดูจุดจบความสัมพันธ์ในเมื่อเป็นรักซ้อนรักสามเศร้ากับคนที่ไม่รู้จักพอนะ กับคนที่พร้อมจะเดินออกจากคุณทุกเมื่อ เมื่อเจอของเด็กว่าซั่น พร้อมจะเดินออกจากชีวิตคุณทุกเมื่อ เมื่อเจอของใหม่นะคะ 24 ชั่วโมงก็เปลี่ยนไปได้นะจ๊ะ เรามาดูจุดจบกันว่าซั่นนะ ขอเบิ่งต่อนะจ๊ะ เป็นจั่งใด ว้าว ถือว่ามีตังค์ใช้เงินซื้อหยังก็ได้หมดว่าซั่น คุณดีลกับคนมี energy นะคะ มีตังค์ใช้เงินซื้ออะไรก็ได้ แต่เสียใจซื้อ The Empress บ่ได้แน่นอนนะคะ มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งนะ อันนี้เรื่องจริงนะ ถ้าใครเป็น The Empress นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่ได้มาเห็นคลิปนี้นะ ทุกคนถ้ามี energy เป็น The Empress นะคะ ใช้เงินซื้อบ่ได้ อันนี้ของจริงนะ 100% ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะ ถ้าคุณมี energy นี้นะ energy The Empress นะคะ ซื้อบ่ได้ของแท้นะจ๊ะ แต่คนคนนี้มีความรู้สึกว่ามีเงินซื้อได้ มาเบิ่งต่อจะจบจังใด King of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร บ่แปลกดอกค่ะ เปลี่ยน 24 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงก็เปลี่ยนได้ เพราะมีตังค์ซื้อไง แต่คนทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเขาไม่ได้ให้เขาที่ใจไง ให้เขาแค่อะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะ ต่อค่ะ อยากรู้ เห็นบ่ค่ะ แปดดาบ แปดดาบเกิดขึ้นมา เพราะการกระทำของตัวเองนะจ๊ะ แปดดาบเกิดขึ้นมาทุกข์อึดอัด ออกจากสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดบ่ได้ กลืนน้ำลายเจ้าของบ่ลงนะคะ เพราะว่า The Empress บ่เอา เพราะว่า The Empress หันหลังให้ เพราะว่า The Empress บอกเลยว่า ศักดิ์ศรีฉันมีว่าซั่นนะคะ มา ขอดูหน่อยสิ ในเมื่อออกจากกรงขังบ่ได้ <laughs> แปดดาบ เจ็บกระดองใจ เฮ็ดเอง เจ็บเอง สตันแมน บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ เจ้าของเฮ็ดเองนะคะ มาเบิ่งนะคะว่าเขาสิออกจากกรงขังได้บ่นะคะ แปดดาบนี่แหละกรงขังนะคะ แม่หมอ อู้ตะ กระโดดออกมา แม่หมอก็ขอไพ่ใบนี้แล้วกันเนาะ อย่าอินหลายเด้อ แม่หมออินผู้เดียวก็พอแล้วนะคะ ไพ่ขึ้นนะคะ คนรักเก่าแฟนเก่า คนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์ เคยที่รู้จักกันมาโดน คนที่เคยคุณมีความผูกพัน คนที่คุณเคยเสน่หา คนที่คุณเคยมีความรู้สึก รักเขาผูกพันอะไรใดๆนะคะ อยากกลับมาว่าซั่นนะคะ มาเบิ่งกัน แต่ถามว่าคุณยังมีความว่าผูกพันบ่ คุณก็ยังมีนะ คนคนนั้นนะคะ แต่คุณจะอนุญาตให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอีกบ่ มาเบิ่งกันนะจ๊ะ แต่ The Empress ซื้อบ่ได้แน่นอนนะคะ ขอเบิ่งแหน่ ขอดูไพ่ใบสุดท้ายนะจ๊ะ ขอเบิ่งแหน่ คุณสิอนุญาตบ่ สิเป็นจั่งใด อ้อ <laughs> คุณต้องทน เป็นสีทนได้ ถ้าคุณจะไปต่อนะคะ เป็นสีทนได้เห็นไหม ต้องใช้ความอดทนน่ะ คุณต้องคอยเตาะแตะเตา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 ะเอาอะค่ะนะ บ่ซั่นนะคะ คุณมีความอดทนขนาดนั้นบ่นะคะ แม่หมอว่า The Empress นะคะ ต้องบ่มีความอดทนขนาดนั้นนะ ถ้าต้องเป็นตัวเลือกของผู้ใดนะคะ มาดูซิท้ายที่สุดคุณจะเลือกให้โอกาสเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์บ่ ทั้งๆที่เขาไปไหนบ่รอด บ่มีผู้ใดเอา หรืออิหยังก็ว่ากันไป หรือเว้าง่ายๆไปแล้วบ่มีคนเอานั่นล่ะค่ะ ส่วน <laughs> สิบอกให้ดูดีว่ากลับมาเลือกคุณว่าซั่นนะ ดูซิว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม มาเบิ่งกันนะ ขอดูไพ่ใบสุดท้ายแล้วจบนะ แล้วก็ขอดูไพ่ใบสุดท้ายแล้วจบนะ แม่หมอก็บ่ฮู้กัน เดี๋ยวขอสับก่อน เดี๋ยวสิว่าแม่หมอบ่สับนะ แม่หมอก็อยากรู้คือกัน อ่ะ แล้วใต้สำรับ ว้าว อุ๊ย อุ๊ย มา ขอดูหน่อยเซ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตื่นเต้นด้วยนะคะ แม่หมอก็สับให้เห็นเนาะ ไพ่ใบนี้นะ การกลับมาของจะขอโอกาส ยื่นขอโอกาส ไพ่ใบนี้ล่ะคืออะไร ว้าว อ่ะ คุณมีความรู้สึกว่า ตอนนี้คุณอยู่โสดแล้วดี คุณบอกตัวเองว่าอยู่โสดแล้วดีเด้อนะคะ ดูเซ คุณเลือกที่จะอยู่โสด แต่เขาอยากขอโอกาสนะคะ ดูเซ แม่หมอว่ามีเปอร์เซ็นต์จะได้ไปต่อนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ได้ไปต่ออยู่ที่ 80% แต่ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน หนึ่งไม้คือการช้าแต่มั่นคง แต่ไพ่ขึ้นบอกว่าคุณยังกึ่งกึ่งนะคะ คุณยังกึ่งกึ่ง <laughs> ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบแม่หมอ แม่หมอก็ อ่ะ อีกหนึ่งใบ ไพ่ขึ้นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ เขาจะเอาชนะใจคุณ เขาจะทำทุกอย่าง เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณครั้งนี้ใต้สำรับ แต่คุณเลือกอยู่คนเดียว ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะ คือบอกง่ายๆเนาะแม่หมออยากบอกอย่างสินิดหนึ่งนะคะ ความรัก ถ้าหากคุณมีความรู้สึกว่าบ่แฟร์สำหรับคุณบ่จำเป็นต้องอยู่ แต่ถ้าหากคุณมีความรู้สึกว่าการกลับมาของเขาเนี่ยแล้วดีขึ้น แล้วแต่คุณต้องถามใจเจ้าของนำนะ ว่าคุณน่ะรักเขาอยู่ไหม คุณพร้อมที่จะทนทุกข์ทรมาน <laughs> คุณพร้อมที่จะทนทุกข์ทรมานกับเขาอีกบ่นะคะ เพราะคนเจ้าชู้ก็คือคนเจ้าชู้เนาะนะคะ แต่ถามว่าคนเจ้าชู้เปลี่ยนไปได้ไหม เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ไหมได้ แต่แม่หมอเห็นอยู่ที่ <laughs> 100 คนถึง 10 คนบ่นะคะ คนเจ้าชู้เปลี่ยนนะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่คาดเดายากนะคะ แต่คนส่วนใหญ่นะคะ จะดูที่ออปชันมากกว่า ผู้ใดมีออปชันหลายจะอยู่กับคนคนนั้นนะจ๊ะ แต่คุณเป็นคนที่มีออปชันอยู่แล้วว่าซั่นนะ บ่จำเป็นต้องหยุด ถ้าหากคุณเลี้ยงเจ้าของได้ขนาดนี้นะ คุณเลือกมีโอกาสเลือกใหม่ก็ได้นะคะ เขาก็บ่ได้รวยมากไปกว่าคุณ คุณก็หาเองได้ คุณก็สร้างเองได้ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าบ่แฟร์ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ชาร์จพลัง ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนที่จะเติมเต็มพลังให้คุณไปมี energy ที่ดีในแต่ละวันไปต่อในการเฮ็ดงาน หรือ energy ที่บวกเฮ็ดให้คุณมีความสุขอะนะ แม่หมอบ่ฮู้จะอธิบายจั่งใด เพราะว่าทุกคนการที่จะมีคู่ถ้าเฮาบ่มี energy บวก หรือมีความสุข เอาไว้ยังไง อยู่แล้วมีแต่ทุกข์ อยู่แล้วมีแต่ความเสียใจ อยู่แล้วมีแต่ความที่อึดอัดนะ แม่หมอคิดว่า ถ้าคุณเลี้ยงตัวเองได้ก็ก้าวออกมา แต่ถ้าคุณเลี้ยงตัวเองบ่ได้ก็ต้องอยู่ต่อไป เพราะถ้าคุณพึ่งเขา ว่าง่ายๆ ถ้าคุณพึ่งเงินเขา คุณก็ต้องทน ไม่ว่าเขาจะจูงคุณไปซ้ายหรือจูงคุณไปขวา คุณก็ต้องทน แต่ถ้าคุณเป็น The Empress คุณเลี้ยงเจ้าของได้บ่จำเป็นต้องทนนะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาใบนี้ คุณเลือกที่จะอยู่สันโดษ อยู่สันโดษแล้วดีนะคะ แต่ถ้าบางท่านอาจจะไปต่อนะคะ เพราะว่าผลประโยชน์หรือว่ารักอันแล้วแต่ แต่คุณถ้าไปต่อแน่นอนนะ ไพ่ขึ้นต้องเป็นสีทนได้นะจ๊ะ ไพ่ขึ้นมาตอบแบบชัดเจนนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา คุณเลือกที่จะอยู่สันโดษ อยู่คนเดียวแบบมีความสุข อยู่คนเดียวแบบชนิดว่าบ่ต้องมีผู้ใดกวนใจ อยู่คนเดียวแบบว่าบ่มีผู้ใดแบบมาเฮ็ดให้คุณเสียใจประมาณนั้น เงินฉันก็มี งานฉันก็หาได้นะคะ ฉันก็ขอแค่ มีนัมเบอร์คนใหม่เข้ามาก็แค่นั้นว่าซั่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความเจ้าชู้เป็นได้ทั้งชายและหญิงนะจ๊ะ อย่าคิดว่าผู้หญิงเจ้าชู้ว่าเป็นนะ ยุคนี้ผู้หญิงเจ้าชู้มากกว่าผู้ชายก็มี แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีแม่หมออ่านไพ่อาจจะกลับเป็นไวส์เวอร์ซ่าก็ได้ กลับเอานะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงดีที่สุดนะ อย่าอินหลาย แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วนะ เพราะว่าถ้าบ่อินแม่หมอเบิ่งบ่จบ <laughs> ไปต่อบ่ได้ <laughs> เว้าตามไพ่ว่าซั่นนะคะ เอาเป็นว่าจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งนะคะ สไตล์ไพ่ออกมาจังใดแม่หมอตอบจังซั่นนะ ขอบคุณหลายๆ กับทุกคนที่คอมเมนต์นะคะ และนะ ขอบคุณหลายๆ คนใหม่และคนเก่ากดติดตามที่มักสไตล์แม่หมอปวงๆ นะ บ่คือผู้ใดแน่นอน บ่มีผู้ใดก๊อปปี้แม่หมอได้นะคะ มีคนเดียวหนึ่งในโลกนะจ๊ะ <laughs> วันหนึ่งอาจจะมีก๊อปปี้ก็ได้นะจ๊ะ <laughs> ถ้ามีก๊อปปี้ ถ้าไปพ้อไผคือแม่หมอนะ บอกแน่เด้อ <laughs> บอกแน่เด้อว่าซั่น เอาเป็นว่าจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งนะคะ ผู้ใดสนใจติดต่อสิดูดวงหรือหินนะคะ ต่างๆ นะคะ แม่หมอมีหินหลากหลายเลย แล้วก็ทุกอย่างสายมู แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นธัญพืชอบแห้งนะคะ เพื่อสุขภาพ เพราะแม่หมอรักสุขภาพนะ No sugar ไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ผู้ใดสิติดต่อมาหาแม่หมอก็กดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะคะ เอาเป็นว่าก่อนจบนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ คนนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้เงินไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีก เงินล้นทับค่ะ และที่ขาดบ่ได้เด้อ ขอให้ความรักดีๆ ไหลมาทุกคนเลยค่ะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ